ถ้าวันนี้รู้สึกว่าตนเองนั้นทำงานอะไรไม่เสร็จสักอย่างนะคะ สิ่งแรกที่คุณต้องทำเลยก็คือ ลองวางโทรศัพท์สัก สองถึงสาม ชั่วโมงค่ะ เพราะว่าโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยจะเป็นตัวที่ดึงเอาสมาธินะคะ ดึงโฟกัสของเราได้เยอะมากที่สุด สังเกตดูอย่างนี้ค่ะ เวลาที่เราต้องการจะทำงาน หรือว่าต้องการอยากจะทำอะไรสักอย่างให้เสร็จนะคะ แต่พอเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น มีการแจ้งเตือนอะไรต่างๆอย่างเงี้ย สมองของเรานะคะ มักจะวอกแวกสายตาของเราหรือว่าประสาทสัมผัสของเราเนี่ยมันก็จะไปหา เพราะฉะนั้นเวลาอยากจะทำอะไรให้เสร็จสักอย่าง คุณลองปิดมือถือค่ะ ไม่ปิดมือถือก็วางไว้ห่างๆนะคะ วางไว้ในที่ที่ตนเองไม่สามารถที่จะหยิบได้แบบสะดวกอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่จะเอาเวลาตรงนั้นนะคะ มาโฟกัสกับสิ่งที่ทำ ถ้าคุณฝึกตนเองบ่อยๆนะคะ คุณก็จะกลายเป็นคนที่โฟกัสงานได้มากขึ้น หรือว่าทำอะไรได้เยอะขึ้น เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ